ป้ายยาน้ำยาเปลี่ยนสีผม Naturtint ไร้แอมโมเนียสำหรับคนแพ้ง่าย
ตอนนี้เฟย์อยู่ที่กูเม่มาร์เก็ต
ด้านในสุดจะเจอ Naturtint เขามีให้เลือกถึง สิบ เฉดสี วันนี้เฟยเลือกเป็นเบอร์ หก เอ สีน้ำตาลสว่างประกายเทา สีเยอะจนเกือบเลือกไม่ถูก เป็นแบรนด์แรกที่ได้รับการรับรองจาก ยู เอส ดี เอ เลือกสารสกัดจากธรรมชาติปิดผมขาวได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เริ่มจากผสม สอง ขวดนี้เข้าด้วยกัน เสร็จแล้วเขย่าให้เข้ากันประมาณ สอง นาที นี่คือสีผมก่อนทำมาเริ่มกันเลย แอบกระซิบว่านี่คือการทำสีผมให้ตัวเองครั้งแรก เริ่มจากลงผลิตภัณฑ์ให้ทั่วโคนผม ของเขาจะเป็นสูตรเจลใส เนื้อบางเบา กระจายทั่วเส้นผมได้ง่ายขึ้น
จากนั้นลงผลิตภัณฑ์ให้ทั่วศีรษะ
นวดเจลให้กระจายทั่วเส้นผม ทิ้งไว้ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีแล้วจึงค่อยล้างออก และปิดท้ายด้วยควีนัวมาสก์ซึ่งมีส่วนผสมของควีนัว มิลค์ทิสเซิล เชียบัตเตอร์ และเบาบับ ช่วยให้ผมเงางาม เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับหนังศีรษะ พร้อมบำรุงเส้นผมอย่างล้ำลึกทุกคนผมสีสวยมาก แถมยังหอมด้วยเพราะเขาไม่มีแอมโมเนีย และที่สำคัญคือผมไม่เสียแถมยังนุ่มลื่นเงางามอีกด้วย สีที่ออกมาก็คือสวยสุดๆไปเลย ใครที่สนใจก็ไปตามกันได้ที่กูเม่มาร์เก็ตนะคะ